Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้ไอเดียบ้านก็มีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไอเดียบ้านมากับบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวนะคะ เป็นโทนสีเทา มีทั้งหมดขนาด สาม ห้องนอน แล้วก็มี หนึ่ง ห้องโถงใหญ่นะคะ งบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง บ้านหลังนี้จะออกมาสวยขนาดไหน ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ส่งตรงมาจากจังหวัดยโสธรเลยค่ะ และหลังนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวแนวโมเดิร์นค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีขนาด สาม ห้องนอน แล้วก็มี หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ มาพร้อมกับระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ ส่วนงบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นผลงานการออกแบบของทีมก่อสร้างมานนท์ออกแบบนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการยกพื้นสูงจากที่ดินเล็กน้อยนะคะ มีการยกพื้นสูงขึ้นประมาณ ห้าสิบ เซนค่ะ เรามาดูโครงสร้างของตัวบ้านดีกว่านะคะ โครงสร้างเนี่ยจะใช้เป็นเสาหล่ออิฐบล็อกค่ะทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะคะ โทนสีที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นโทนสีแบบ earth tone นะคะ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูอบอุ่นสะอาดสบายตานะคะ มีความกลมกลืนนะคะ ผสมผสานลงตัวกันทั้งบ้านเลย และพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ ที่ใช้ภายในก็จะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ตารางเมตร ซึ่งถือว่ากว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะคะ วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ จะเป็นวัสดุที่มาตรฐานแล้วก็เกรดดีทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้งานช่างก็คือจะเป็นการรับเหมาจบพร้อมเข้าอยู่นะคะ จ่าย หกแสนเจ็ดหมื่น บ้านก็คือเสร็จพร้อมอยู่เรียบร้อยค่ะ และในส่วนของราคานี้นะคะ จะไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งต่างๆค่ะ และโดยรอบของตัวบ้านนะคะ ก็ถือว่าเก็บงานได้ละเอียดแล้วก็สวยงามนะคะ และในส่วนของทรงหลังคานะคะ บ้านโมเดิร์นก็จะมาพร้อมกับหลังคาทรงเพิงหมาแหงนค่ะ ซึ่งทรงนี้นะคะ เป็นเรียกว่าทรงยอดฮิตยอดนิยมของบ้านโมเดิร์นเลยก็ว่าได้ค่ะ และฝั่งของด้านหน้าบ้านนะคะ ที่ถัดจากระเบียงไปเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบโดยใช้ประตูกระจกบานใหญ่ และมีการตกแต่งช่องลมโดยมีการใช้กระจกนะคะ อีกประมาณ ห้า ช่องค่ะ ก็ทำให้บ้านนะคะ ดูเก๋ดูมีเอกลักษณ์ขึ้นไปอีกค่ะ และการใช้กระจกนะคะ ก็เป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงกลางวันเนี่ย เราก็สามารถเปิดให้แสงแดดเนี่ยเข้าไปก็ทำให้บ้านเราเนี่ยไม่ได้อับจนเกินไปนะคะ และในส่วนของระเบียงด้านหน้านะคะ ก็จะมีการทำม้านั่งไว้โดยรอบเลย แล้วก็จะมีราวกันตกด้วย ในส่วนของพื้นนะคะ ก็จะมีการปูกระเบื้องค่ะ กระเบื้องที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ ก็คือเข้ารับกับตัวบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในนะคะก็จะใช้เป็นโทนสีขาวค่ะท่านผู้ชม โทนสีขาวเนี่ยจะทำให้บ้านเราเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายแล้วก็ดูกว้างขึ้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งการเลือกใช้โทนสีที่ทาภายในเนี่ยมีส่วนมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่อยากจะสร้างบ้านเนี่ยภายในเนี่ยให้เราใช้โทนสีอ่อนสีสว่างนะคะ จะทำให้บ้านเราเนี่ยดูกว้างขึ้นมากๆเลย แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวที่มาในงบ หกแสนเจ็ดหมื่น นะคะ พร้อมเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะในบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ